สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางไปซื้อผักนะคะ ก็จะไกลสักนิดนึง ในระหว่างเดินทางนี้สาวสว่างก็จะเล่าให้ฟังเนาะใน เนื้อหาของการที่เราเจอคำถามแปลกๆนะคะ ก็ในเรื่องชีวิตเรานี่แหละ ยิ่ง ครอบครัวมาอยู่ที่นี่หมดทุกคน
Over 2 kilometer rechts aanhouden richting E34.
นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เรื่องฐานะทางบ้านเมืองไทย มันสำคัญมากสำหรับใครสักคนนี่อยากจะรู้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะมีคำถามอยู่ว่าทำไมมีลูกสาวทั้ง3คนมาอยู่เมืองนอก พ่อแม่เคยสร้างบ้านเคยทำนู่นทำนี่ให้พ่อแม่ไหมไปสร้างบ้านให้เขาหน่อยสิอะไรทำนองนี้เนาะทุกคนเนาะ คำตอบที่สาวสว่างจะให้ก็คือ เราจะทำอะไรก็ตามนะคะ เราต้องให้ผู้อยู่น่ะ
Over 1 kilometer rechts aanhouden richting E34.
เขาตอบไม่ใช่ว่าเราจะไปเสนออย่างเดียวแล้วก็สนองอย่างเดียวนะ สิ่งนี้อ่ะเราก็ต้องถามเขาด้วยว่าเขาต้องการไหมนะพ่อแม่ของเราน่ะ เขาก็เริ่มแก่ชราแล้วทุกคน ถ้าเราจะสร้างบ้านหรือว่าทำอะไรใหม่ให้เขาก็จริงนะ ต้องถามก่อนว่า
Rechts aanhouden richting E34.
เราน่ะ จะได้อยู่กับเขาไหมหรือยังไง ถ้าเรายังใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอยู่ นี่คือคำพูดของแม่สาวสว่างเองนะพูดทุกคน เราปรึกษาครอบครัวตลอดเวลาเราจะทำอะไรก็ตามนะคะ ทุกคนให้มันถูก ทำนองครอง ธรรมของ
Ga verder op de huidige autosnelweg.
คำว่าลูกคนหนึ่งอยากจะให้กำไรชีวิตกับครอบครัวนะคะ เขาก็ตอบมาว่าแม่น่ะไม่ได้ต้องการหรอกสักวันหนึ่งอ่ะความแก่ชรามันก็จะพาไปและทุกๆอย่างนั่นแหละ มันจะเหลืออะไร เหลือไว้ก็แค่ความทรงจำแกพูดอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นหรอกที่จะมาสร้างอะไรหวือหวาหมาเห่าน่ะ ถ้า ตัวของหนูเองไม่มาอยู่หรือลูกๆน่ะไม่มาอยู่น่ะ มันก็เท่านั้น มันก็ทำให้เราน่ะหายคิดถึงกันไม่ได้ นี่คือสิ่งที่พ่อแม่พูดนะทุกคน อันนี้คือสาวสว่างได้ฟังแล้วก็เข้าใจเลยความหมายของแกนะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปอยู่น่ะ เราจะสร้างไว้เพื่ออะไร แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไร เพื่อเอาหน้าเอาตาไม่ต้องการคำว่าหน้าตาใหญ่โตมโหฬารทุกคน เพราะที่นี่เราก็ต้องอยู่อาศัยแล้วก็ เสียค่าโน่นค่านี้ก็เยอะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าลูกจะทำให้ดีที่สุดก็คือ รักษาตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยนะเพื่อพ่อแม่ก็ดีแล้ว พ่อแม่จะไม่ได้เป็นห่วง นะคำที่พ่อแม่พูดออกมาโอ้โหทุกคนกินใจมาก เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะว่าสาวสว่างต้องไปทำนู่นทำนี่หน่อยสิช่วยพ่อแม่หน่อยพอดูแล้วบ้านก็โทรมๆนู่นนี่นั่นเนาะคนข้างบ้านก็พากันแบบ มีคำถามจุดนั้นแล้วอ่ะตัวเราก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่หรอก สิ่งนี้น่ะ ถ้าเราจะทำมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนี่แหละแล้วก็จะให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือคนที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วสิ่งที่เราได้คำตอบมาก็โอ้โหเนาะทุกคนจะไปเปลี่ยนแปลงตรงนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ จะ ทำอะไรก็ตามเราก็ต้องถามก่อนผู้อยู่เขาอยู่ยังไงเขาต้องการอะไรไหมถ้าเขาไม่ต้องการก็คือนั่นแหละค่ะคำตอบ คงจะเป็นที่พอใจสำหรับใครหลายคนนะคะแต่บางคนก็จะมีมุมทะแยงออกว่าเอ้าก็ไปทำไว้ให้มันดูดีสักนิดนึงก็ยังดีใช่ค่ะคำว่าดูดีน่ะมันดูดีในสไตล์ไหนนะคะแต่ว่าความติดดินของเรามันอยู่มาแบบพื้นๆตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเราไม่ค่อยคิดในเรื่องนั้นเพราะเท่าไหร่ทุกคนปัจจุบันนี้มีอยู่มีกินมีใช้สักนิดนึงน่ะก็ดีถมแล้วนะคะทุกคน พ่อแม่ก็เลยไม่ต้องการอะไรมากมายเขาแค่อยากให้เรามีความสุขตั้งแต่เล็กจนโตนี่ก็ฝ่าฟันอุปสรรคกันมามากพอและแกพูดอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าทำบ้างเหนื่อยบ้างแล้วก็ได้รอยยิ้มบ้างน่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีๆและสำหรับเราแต่ละวันนะ นี่แหละค่ะ ถ้าเราตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วมันพลาดก็คือพลาดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจะทำอะไรก็ตามถ้ามีคนที่เราสามารถปรึกษาหารือได้หรือว่า ช่วยแก้ไขทางตรงเราได้เนี่ยแล้วก็คุยโดยเฉพาะพ่อแม่ขาดไม่ได้เลยทุกคนนะ ยังไงก็ตามนะคะถ้าใคร มีความคิดแบบว่าอยากจะไปทำอะไรให้พ่อแม่นะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าท่านต้องการอะไรจากเราไหมหรือไม่ต้องการถ้าในกรณีที่ท่านไม่ต้องการเราก็ไปบังคับเขาไม่ได้เนาะ นี่แหละค่ะ สำหรับตัวสาวสว่างเองนะคะมุมมองนี้ก็คือได้จากพ่อจากแม่มาเราก็คิดในสิ่งที่ท่านต้องการจริงๆนะแต่ ประการหลักเลยที่ ต้องทำเผื่อนะคะก็คือมีค่าพยาบาลค่าหมอไว้เล็กๆน้อยๆ safe zone ไว้ให้แกสักหน่อยก็นี่แหละสิ่งที่สาวสว่างต้องทำเสมอนะคะไม่ใช่แค่ตัวเราเองแต่ว่า เป็นอะไรทุกอย่างที่ทำไว้เป็นการข้างหน้านะคะทุกคน ปัจจุบันเรามีกินมีอยู่ก็ตรงนี้เราก็แค่ทยอย ค่อยได้ถ้อยอาศัยกันกับ แฟนแล้วก็พี่น้องที่นี่ด้วยนะคะทุกคน มีความสุขไปเรื่อยๆนี่แหละสุขเล็กๆน้อยๆเราก็สะสมไปแต่ว่ากำไรที่ได้ก็คือนี่แหละทุกคนความดีงามจากพ่อแม่เราทำมาสะสมกันมานี่แหละทุกคนคะ เราก็ได้ความอบอุ่น อุ่นแบบว่าครอบครัวเราเอาใจใส่กันและกันเสมอนะ ไม่ห่างเหินกันอาจจะมีไกลกันมากมันเป็นเรื่องปกตินะคะเราก็โทรศัพท์คุยกันตลอด นี่แหละค่ะ คิดถึงบ้านคิดถึงตลอด แต่ว่าด้วยคำว่าเราก็อยู่ห่างไกลกัน เราก็ได้แค่โทรศัพท์คุยกัน คุยกันแทบจะทุกๆวันนะ วันหนึ่ง7-8 รอบก็ยังคุยกันอยู่ อย่างนี้แหละ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เราก็ต้องทำใจทุกคน แต่บางครั้งเราก็ไปเยี่ยมกันบ้างไปอยู่ด้วยกันกันบ้างเงี้ย ก็ใช้เวลาให้มีความสุขด้วยกันเนาะ <coughs> อีกไม่กี่เดือนถัดไปนี้เราก็ไปเจอแกแล้วอย่างเงี้ย อยากจะให้อะไรแกตอนนั้นก็ให้ แต่เขาไม่รับด้วยการที่จะมาสร้างตึกสร้างคฤหาสน์อะไรทุกอย่างไม่มีนะ ไม่ต้องการเลย นั่นคือห้ามไปทำให้เขาเป็นเด็ดขาด พ่อกับแม่บอกเลยว่า ถ้ามีเงินทองตอนนี้ก็เก็บออมไว้นะลูกแค่นั้นนะ เพราะว่าอนาคตมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แฟนเรานี่แหละสำคัญทุกคนไม่รู้ว่าเราจะอยู่กันได้ยืดสักเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราควรเอาใจใส่ก็คือเรื่องกระจุกกระจิกของเราเล็กๆน้อยๆเนี่ย เก็บรายละเอียดหมดทุกอย่างนะทุกคนนะ โอเค ยังไงก็ตามนะคะ ฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสำหรับใครที่เจอปัญหาอุปสรรคมากมายเนาะในระหว่างครอบครัวหรือว่าอุปสรรคการ ที่มาอยู่ที่นี่เนาะมันก็เหมือนกันทุกคนไม่แตกต่างกันหรอก เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราตั้งใจทำแล้วก็คือทำไปนะคะ เมื่อไหร่ถ้าเราขาดความมั่นใจแล้วก็หาคนใกล้ตัวปรึกษาสักคนก็พอนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้นะคะ ก็ชิวๆไปกับคุณลุง คุณลุงก็ ขับรถไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราก็คุยกันไปเรื่อยๆ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ bye bye นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปก็คือเราไปชมสวนกันดีกว่านะ คะ บ๊ายบาย
Ga verder op de huidige autosnelweg.
ค่ะ